My dreams come true.
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ TT Basketball Shoe Review กันแล้วนะครับ วันนี้ก็มาพบกับ Signature รุ่นแรกของ Scoot Henderson นะครับ ซึ่งเซ็นสัญญากับ Puma โดยตรงเลย เราก็จะเห็นได้ว่ามีโลโก้ Puma อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่ง Signature รุ่นนี้ถูกเรียกว่า Scoot 1 Performance ของรองเท้าคู่นี้จะเป็นยังไง มารับชมกันได้เลยครับ มาเริ่มในส่วนแรกกันเลยนะครับ ในส่วนแรกของรองเท้าคู่นี้ผมจะให้อยู่ที่ traction นะครับ ในส่วนของ traction ก็จะประกอบไปด้วย 2 ตัวด้วยกันนะครับ ก็คือหลักๆเลยสีขาวก็จะเป็น herringbone traction pattern นะครับ แล้วก็ในตัวสีฟ้าก็จะเป็น honeycomb traction pattern นะครับ ในตัวของ traction ของรองเท้าคู่นี้นะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดี ใส่สนุกเลย มีความหนึบสูงมาก แต่ไม่มีเสียงดังเอียดอาร์ตอาจจะแพ้ฝุ่นเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ความคงทนอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในส่วนของ outdoor แต่ indoor ผมให้เลยครับ100เต็ม100ทนแน่นอน อ่ะ ผมเล่น outdoor มาประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ เราก็จะเห็นรอย damage ตรงนี้ที่เกิดขึ้น ตรงขอบ crossover นะครับ เพราะฉะนั้นตัวของ Scoot เนี่ย เราสามารถเอาไปใส่ outdoor ได้นะครับ เพราะมันมีความคงทนอยู่เล็กน้อย โดย cushion นะครับ มีการอมฝุ่นเล็กน้อยสำหรับ outdoor ผมให้คะแนนอยู่ที่ 4 เต็ม 5 ครับผม โอเคครับ ในส่วนถัดไปก็จะเป็นส่วนของ cushion ของรองเท้าคู่นี้นะครับ ในส่วนของ cushion ก็จะมีโฟมชนิดหนึ่งนะครับ ที่ Puma ใช้ก็คือ Pro Foam Plus นะครับ ซึ่งอยู่ใน TRC Cross Brace นะครับ ตัวนี้จะมีความนุ่มมากๆนะครับ ถ้ามันหนาพอ แต่พอดีว่าในส่วนของหน้าเท้าของ Puma ให้มาไม่ได้หนามากจนเกินไป court feel ดีนะครับทำให้ตัวรองเท้า Pro Foam Plus เนี่ยครับมีความแข็งมากๆนะในส่วนของหน้าเท้า ในส่วนของส้นเท้านี่ก็นิ่มกำลังดีเลยครับ ซึ่งตัว Pro Foam Plus ก็จะมีรูปร่างหน้าตาประมาณนี้ครับผม แล้วก็ในส่วนของ cushioning นะครับ ผมให้คะแนนอยู่ที่ 3 เต็ม 5 ครับผม ในส่วนถัดไปนะครับก็จะเป็นส่วนของ looking แล้วก็ material นะครับ ในส่วนของ looking เราจะมาดูข้างเท้าด้านนอกกันก่อนเลย ส้นเท้าครับ ข้างเท้าด้านนอกครับ แล้วก็หน้าเท้าครับ ในตัวของ looking ถือว่าเป็นการดีไซน์ออกมาได้ดีนะครับ โลโก้ Puma ก็เป็นโลโก้ Puma แบบใหม่นะครับ แบบ framing Puma เราก็จะมีโลโก้ใหม่ๆ ให้ได้ดูนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างเท้าด้านในเขาก็ให้โลโก้ Puma แบบ จริงๆมานะครับ เราก็จะเห็นความแตกต่างระหว่าง โลโก้ Puma กับ Puma ของ Scoot นะครับ แล้วก็ในตัวของ Material นะครับ ก็ถือว่า ทำออกมาได้ดีเลย มีตัวของหนังสังเคราะห์แล้วก็ Engineer Mesh รวมกันนะครับ ซึ่ง หนังสังเคราะห์ก็จะเป็นในตัวของ เลื่อมๆใสๆตรงนี้ครับ แล้วก็ในตัวของ Engineer Mesh ก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับ เป็น ผ้าสานกันนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าตัวของ Material ถือว่าทำออกมาได้ดีเลย แล้วก็ตัวของ Looking ถือว่าดีไซน์ออกมาได้ดีสำหรับผมผมให้ 5 เต็ม 5 ครับ ในส่วนของ Lockdown แล้วก็ Sizing นะครับ เป็นส่วนสุดท้ายของการรีวิวนะครับ ในส่วนของ Lockdown ผมคิดว่าตัวนี้ถือว่าทำออกมาได้ดี ในตัวของรูร้อยเชือกนะครับ มันจะมีรูร้อยเชือก 2 อันบนให้เป็นพิเศษนะครับ ผมลองรัดอันนี้แล้ว ส้นเท้าจะมีอาการยกเกิดขึ้นนะครับ จนผมต้องมาใส่อันสุดท้ายนะครับ เป็นตัวล็อกดาวน์ที่ให้มาเสริมส้นเท้าไม่ได้ยกออกจากตัวรองเท้านะครับ ถือว่า ล็อกดาวน์ทำออกมาได้ดีเลยสำหรับผม และในตัวของ torsion ถือว่าทำออกมาได้ดี ซึ่งผมไม่เห็น torsion plate ข้างในนะครับ เพราะว่า torsion plate จะอยู่ข้างบนรองเท้านะครับ เราไม่เห็น แล้วก็ในตัวของ heel counter ถือว่าทำออกมาได้แข็งแรงทนทานดี สำหรับผมนะครับ แล้วก็ ในตัวของ sizing ผมแนะนำนะครับ สำหรับคนเท้าปกติหรือเท้าบานนะครับ สามารถใส่ตรงไซส์ได้เลย เพราะว่าในตัวของ Scoot นะครับ น่าจะเป็น wide foot friendly ที่สุดแล้ว ดูความ หนาความกว้างของหน้าเท้า จะกว้างกว่ารองเท้า Puma ปกติสำหรับผมนะครับ ผมใส่ MBO2 หน้าเท้าก็บีบ MBO1 หน้าเท้าก็บีบนิดหน่อย แล้วก็ MBO3 หน้าเท้าบีบเลย แต่ว่าตัวของ Scoot 1 ใส่แล้วรู้สึกสบายดี ไม่ได้มีอาการบีบมากๆนะครับ โดย Lockdown and Material คู่นี้ผมให้ 5 เต็ม 5 ครับผม ในส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นส่วนสรุปนะครับ โดยของ traction นะครับ ผมให้ความหนึบอยู่ที่ 100% นะครับ แต่ว่าผมตัดออกเพราะว่ามันอมฝุ่นเล็กน้อยใน outdoor นะครับ ผมจะให้ คะแนนประมาณนี้เลย แล้วก็ในส่วนของ cushion อาจจะตันนิดๆในหน้าเท้านะครับ แต่ว่าส้นเท้าสามารถทำได้ดีเลย แล้วก็ ในส่วนของ looking แล้วก็ material looking ถือว่าทำออกมาได้ดี ผมชอบโลโก้ใหม่กับโลโก้เก่าของ Puma นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Lockdown and Lockdown and Sizing นะครับ Lockdown ถือว่าทำออกมาได้ดีเลย เพิ่มรูร้อยเชือกมาอีก1อัน ทำให้ดีกว่า Puma MB02 มากๆนะครับ ในตัวของข้อโหล แล้วก็ในส่วนของ Sizing ถือว่าเป็น Wide Foot Friendly นะครับ สามารถใส่ตรงไซส์ได้เลย สำหรับผมที่เป็นเท้าบานนิดๆ ผมใส่ไซส์ 12 US ได้ปกติเลยครับ แล้วก็ในส่วนของราคาของรองเท้าคู่นี้นะครับ อยู่ที่ 4,290 บาท สามารถสั่งซื้อได้ตรงนี้เลย แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไป แล้วก็ใครอยากชมพรีวิวเต็มๆของรองเท้าคู่นี้ สามารถรับชมได้ท้ายคลิปเลยครับ